เฮ้ย อากาศดีจังเลยนะโบ้นะ ไปเร็ว เดี๋ยวพี่เอกจะต้องรีบไปหาพี่ฝนแล้วล่ะวันเนี้ย บู เฮ้ย พี่ฝน
เอ้ยรู้แล้ว
ตื่นยังอ่ะ
ตื่นเมื่อกี้
ตื่นเมื่อกี้เหรอ เอาแล้วปุ๊กปิ๊กอ่ะ
อ๋อ ปุ๊กปิ๊กเหรออยู่ในบ้านเอ้ยโอ้ยงวงเงียขี้ตา
เอา <laughs> นี่ไปตามปุ๊กปิ๊กมาให้พี่เอกที เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกัน
ไปไหนแต่เช้า
ก็เรื่องร้องเรียนเมื่อวานนั่นไง
เรื่องร้องเรียนอะไรโอ้ ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ อะไรอ่ะนุช
พี่เอกให้มาตามเออ
เฮ้ย เรายังไม่ได้อึเลยอ่ะ
ง่วงจริงเลย
เอาพร้อมกันแล้วใช่ไหมทุกคน
เฮ้ยยังอ่ะ
เออ มาขึ้นรถก่อนมาเร็ว
จะไปไหน
พี่เอกจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องปีศาจที่กินความฝันน่ะ เออ
ปีศาจกินความฝันเหรอ
อะไรเนี่ย
หาว
อ่ะ เดี๋ยวพี่เอกพาไปที่โรงเรียนนะ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลแหล่งสุดท้ายอ่ะมันชี้มาที่โรงเรียน มีคนร้องเรียนมากมายเลยว่าช่วงนี้ไม่ฝันเลย เพราะว่าโดนปีศาจกินความฝันไป
กินความฝันเหรอ
แล้วทำไมนี่ง่วงไม่เลิกเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะเมื่อคืนฝันประหลาดประหลาดอ่ะทำให้นอนไม่ค่อยหลับอะสิ
อ่ะ ไป เดี๋ยวพี่เอกต้องเข้าไปหาข้อมูลในห้องสมุดก่อน โอ้โห ไม่รู้ว่าวันนี้คุณครูบรรณารักษ์อยู่หรือเปล่านะ ปกติก็ไม่อยู่ในห้องอยู่แล้วนี่
แล้ววันนี้มันวันหยุดอ่ะคงไม่มีใครอยู่หรอกมั้ง
โอ้ย อยู่สิ วันหยุดเขาก็เปิดเห็นไหม นั่นไงไม่อยู่อีกแล้ว สงสัยไปที่อื่น เดี๋ยวนะเล่มไหนเนาะ เออ
แล้ว
นี่ไง ฮะ
มาทำอะไรอ่ะมาหาข้อมูลมันจะมีหรอ
มี มันเป็นบันทึกของเมืองไง นี่บันทึกเมื่อประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว
โอ้
โอ้โห เขาบอกว่ามีปีศาจอยู่หลายจำพวกเลยนะในเมืองเราเนี่ย อะไรเนี่ย เมืองเราเป็นแหล่งรวมปีศาจกับเทวดานางฟ้า <laughs> อะไรมั่วไปหมด
คราวที่แล้วก็มีพูด คราวนี้ก็มีอะไรนะปีศาจมีนางฟ้า
ใช่ เอ่อ ปีศาจพวกนี้จะอาศัยกินความฝันของมนุษย์ อืม แล้วก็จะมีสิ่งตอบแทนให้มนุษย์คนนั้นด้วย เป็นบางทีแหละ เพราะว่า
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ความฝัน
ใช่
เมื่อคืนพี่ฝนก็ฝันแต่แบบว่า จำไม่ได้ว่าฝันว่าอะไรอ่ะแต่ก็ฝันนะหรือว่าที่พี่ฝนจำไม่ได้อ่ะเขากินไปหรือเปล่าอ่ะ
อืม ไม่รู้ ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องไปที่ เอ่อ โอ้โห โบ้ช้างเลย โบ้มาเร็ว โบ้ บู งั้นเดี๋ยวพี่เอกรีบขับรถไปก่อนละกัน ที่โรงแรมซากุระที่อยู่บนภูเขาอ่ะพี่ฝน
โรงแรมซากุระตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่ ที่เมื่อก่อนเป็นปราสาทของท่านโชกุนน่ะ
แล้วมันมีความเกี่ยวข้องยังไงอ่ะ
ก็คนสุดท้ายที่รู้บันทึกเนี่ยจะอยู่ที่โรงแรมซากุระเป็นเจ้าของโรงแรมน่ะ
เดี๋ยวนะ เจ้าของโรงแรมพี่ฝนยังไม่เคยเจอเลย
เขาอยู่ชั้นบนสุด ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับไปในตัว เพราะว่าจ้างคนไม่ได้ ไม่ค่อยมีคน้มาพักอ่ะ
โอ โอ้พี่เอกนี่รู้เรื่องเมืองซากุระเยอะดีจังเลยนะ
อ้าว เราไม่ได้อ่านในบันทึกประจำวันของเมืองเหรอ
เฮ้อไม่ได้อ่านหรอก
นั่นไง มานี่เร็ว หืม อยู่หรือเปล่านะ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้มากันกี่ท่านเหรอคะ
คือผมมีเรื่องจากกรมตำรวจจะขอร้องครับ ช่วยพาไปที่ เอ่อ ชนเผ่าปีศาจที่กินความฝันให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะคะพักก็ไม่ได้พักจะมาขอร้องอีกงั้นฉันไปด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ มาด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ เลี้ยวทางไหนอะครับ
เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยค่ะนานๆจะมีคนมาโรงแรมสักทีถึงจะมาขอความช่วยเหลือฉันก็เต็มใจช่วยจ้า
โอ้เฮ้ยอะไรอะ
นี่แหละถึงแล้วจ้า
อะไรเป็นก้อนๆ เหมือนอุจจาระ
<laughs> อย่าไปพูดนะจ๊ะแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะ
เหรอ อ๋อ แสดงว่า
ที่นี่เป็นที่อยู่ของเหล่าภูตเหล่าปีศาจนะจ๊ะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นภูตที่กินความฝันใช่ไหมครับ
เออจะว่าอย่างนั้นก็ใช่นะจ๊ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครเห็นหรอกนะถ้าเจอแล้วก็แสดงว่าเธอเนี่ยต้องเป็นคนดีมากๆเลยล่ะ
โอเค งั้นก็ขอบคุณนะครับที่นำทางมาให้ บ๊ายบายครับ
เอาแล้วจะไม่พาฉันไปส่งหน่อยเหรอ
เอ่อ คือเดี๋ยวผมขอเจรจาก่อนนะครับ นี่ไงพี่ฝน มีอยู่ตรงนี้ตัวนึงแหละ สีแปลกๆนะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอก
ฮะ
นี่พวกเรามองเห็นเหรอเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องเป็นคนดีเท่านั้นนะถึงจะมองเห็นน่ะ
อ้าว แล้วพวกเราไม่ใช่คนดีเหรอ
เอาไม่รู้สิ
เออ พวกเราเป็นคนดีอยู่แล้ว ปะโถ
เหรอ
เออ สวัสดีครับ
เดี๋ยวพวกนายเป็นใครกันน่ะอยู่ดีๆเข้ามาที่บ้านเราได้ยังไงกัน
คือ คือผมอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการขโมยความฝันนะครับ
ฮะพวกนายรู้ได้ยังไงว่าพวกเราอ่ะขโมยความฝันเก่ง
อืม คือ คือ อ้าว แล้วลุงคนข้างในเป็นอะไรอะครับ
ลุงคนข้างในอะเหรอเป็นหัวหน้าเผ่าของพวกเราน่ะเขาป่วย
อ้าว แล้วทำยังไงล่ะ ให้กินยาอะไรหรือยังอะครับ
ก็ยาที่นี่ไม่มีหรอกต้องไปเอาที่วัดน่ะแต่แบบว่าใช่ต้องไปเอาที่วัดพวกเราอ่ะไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่ามันมีอาคมแกลกกล้ามากเลย
ที่วัดเหรอ อ้าว แล้วผม ผมไปเอาให้ก็ได้ แต่ว่าไอยานี่มันคืออะไรอะครับ
ก็มันเป็นยาขวดขวดอ่ะเป็นน้ำมนต์นี่ที่วัดนั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยพี่ฝน เราไปช่วยพวกเขากันดีกว่า
เดี๋ยวนะแล้วถ้าเอาน้ำมนต์มาแล้วพวกเขาจะไม่เป็นอะไรเหรอ
เออใช่ ขนาดวัดยังเข้าไม่ได้ เอาน้ำวนมาราดไม่ตายเหรอครับ
น้ำมนต์น่ะมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยพวกเราได้แต่ว่าในอาณาเขตวัดอ่ะพวกเราเข้าไม่ได้เท่านั้นเอง
อ้าว โอ้โห น่าสงสารไปพี่ฝน
นี่เราจะต้องมาช่วยปีศาจด้วยเหรอเนี่ย
อืม ปีศาจก็มีชีวิตนะ มาเร็ว โอ้โห ขับซะเย็นเลยอะ
เดี๋ยวนะแสดงว่าพวกเขามีอยู่จริงแล้วก็มากินความฝันของพี่ฝนไปเมื่อคืนแน่นอนเลยอะไรจำความฝันไม่ได้
นั่นน่ะสิ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คือผมอยากจะขอซื้อน้ำมนต์หน่อยนะครับ
น้ำมนต์เหรอได้เลยแต่ว่าราคาแพงหน่อยนะช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีคนมาซื้อฉันก็เลยขึ้นราคานะจ้า
ครับ อ๋อ ได้ครับ งั้นผมขอไปขวดหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ๋อได้เลยจ้าทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทจ้า
เออ น้ำมนต์หนึ่งหมื่นบาทเลยเหรอครับ
จ้าจากปกติราคาหนึ่งพันวันนี้ขายหนึ่งหมื่น
โอ้โห
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
อันนี้มันแบบ Holiday Grand Sale ชัดๆ
<laughs>
พี่ฝน
ฮะ
<chuckles> หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ โอ้ย มืดตื้อๆแล้วอยู่ทางไหนเนี่ย จำทางไม่ได้ด้วย โอ้ยตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผิดทางแล้วพี่เอกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้
มันมืดนะ เขาไม่มีไฟอ่ะ ทำไมปีศาจไม่ติดไฟนะ ติดโซลาร์เซลล์ก็ยังดี
แล้วเขาจะเอาตังค์มาจากไหนอะแค่น้ำมนต์ยังไปเอาไม่ได้เลยเอ๊ะเกือบชนเขาแล้วป่ะ
เออ นั่นน่ะดิ พี่เอกว่าไม่ใช่หรอก เรื่องเข้าวัดไม่ได้ พี่เอกว่าเขาไม่มีตังค์ไปซื้อ
<laughs> จุ๊จุ๊เงียบเงียบ
นี่นี่นี่ ผมได้มาแล้วนะครับ ได้น้ำมนต์มาแล้ว
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ ได้น้ำมนต์มาแล้ว ได้มาขวดหนึ่งอะครับ
น้ำมนต์โอ้ขอบใจมากเลยนะ
เอ้ย ผมเข้าไม่ได้อะครับ
อ๋อเข้าไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันเสกให้ก็แล้วกันบับบะดาบับบะดาบี้
ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย พี่ฝนเราตัวหดลงมาใกล้ๆกับพวกเขาแล้วว่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาไล่วนมนเหรอ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรบี้บี้ไม่รู้ นี่เข้ามาได้แล้ว เฮ้ย คุณลุง คุณลุงครับ เออ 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 แย่แล้ว ฉันเริ่มแขนขาชาแล้วอะ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมนต์ราดให้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดจุกก่อน
บ๊อกหน้าตาเหมือนกับคุณลุงผออเลยอะ
ว้ายร้อน
โอ้ยอะไรอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ พี่เอกว่าน้ำมนต์มันจะใช้ได้จริงๆเหรอ เอาเป็นว่าราดให้แล้วนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ราดให้แล้วครับ ร้องนิดหน่อยครับ แต่ว่าหลับไปแล้ว หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ
อ๋อคงจะแสบๆตอนแรกแล้วนะเดี๋ยวก็หายขอบใจมากเลยนะ
อ๋อ ครับผม ไม่เป็นไรครับ โอ้โห นี่ก็มืดแล้ว ผมจะกลับบ้านกันดีไหมพี่ฝน
เอองั้นไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวฉันหาที่พักให้กันแล้วกันนะอยู่ที่นี่ไปก่อน
โอ้โห นี่ก็อยู่กันต้องสามคนแน่ ทำยังไงดีอะ เต็มไปหมดเลยอะ
มันเต็มไปหมดเลยค่ะจะให้เราอยู่ตรงไหนเหรอคะเอออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวนายสองตัวออกมาข้างนอกก่อนก็แล้วกันนะ
เอา หัวหน้าครับ แล้วไล่เราออกมาอย่างนี้เฉยเลยอะ
เออชั่วคราวชั่วคราว
อ๋อ เอา เอาคืนนึงก็ งั้นนอนเลยแล้วกันนะพี่ฝน ง่วงมากแล้วเนี่ย เออ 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 โบไปไหนนะ เออ พี่ฝนตื่นได้แล้ว
ใครเรียกแต่เช้า
เช้าอะไรนี่มันสิบโมงเข้าไปแล้วพี่ฝน
เอาเหรอ
โอ้ยขอบใจพวกนายมากเลยนะที่ให้พวกเรานอนคืนนึงอ่ะอ่ะไม่เป็นไรคืนเดียวพอนะคืนหน้าไม่เอาแล้ว เฮ้ย พี่ฝน
อืมเออคือว่าคุณลุงคุณลุงปีศาจเออคุณลุงผอเขาหายแล้วเหรอคะ
ตกลงเขาเป็นปีศาจหรือเขาเป็นผอเนี่ย
ไม่รู้สิถามเขาลองดูสิลองดูถามถามเขาลองดูเออพี่ฝนพูดอะไรเนี่ยฮะ
เอ่อ ตก ตกลงเขาเป็นผอเหรอครับ ไม่ใช่อะฉันเป็นปีศาจอยู่ที่นี่แหละเออขอบคุณมากเลยนะเมื่อคืนได้ยาไปแล้วแถมได้อาหารอีกอิ่มเลยเนี่ย โอ้โห
อาหารงั้นเหรอ
ไม่รู้เมื่อคืนใครใจดีเอาความฝันมาให้กินต้องสองคนอร่อยอร่อย
อ้าวจริงๆด้วยพี่เอกเขาเอาความฝันของพวกเราไปกินน่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิพี่เอก
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เมื่อคืนพี่ฝนฝันว่าพี่ฝนถูกหวยได้เบอร์อุตส่าห์จะจำเอาไว้ซื้อหวยโธ่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วกันนะ เฮ้ยเอาอย่างน้อยก็ได้ทำความดีนะพี่ฝน
เออน่าเสียดายเบอร์ที่จะถูกหวยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยไปเดี๋ยวพี่เอกพากลับบ้านก่อน
เบอร์อะไรนะศูนย์ศูนย์อะไรสักอย่างนะจำไม่ได้
ไป เดี๋ยวไปดูที่บ้านก่อนดีกว่าพี่เอกเปิดบ้านทิ้งเอาไว้ลืมล็อกเมื่อวาน
ลืมล็อกเหรอแย่แล้วป่านนี้ขโมยเข้ามาแล้วเหรอมั้ง
โอ้โหจะมีขโมยเข้าบ้านพี่เอกเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรกองเกลื่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่ฝน
นี่มันเงิน
ใช่เงินมาจากไหนเนี่ยทั้งเงินทั้งทองเลย <laughs>
งั้นหมายความว่าความฝันที่ฝันไว้เมื่อคืนเป็นจริงแล้ว
สงสัยปีศาจพวกนั้นเอามาให้เราแน่ๆเลยนะเนี่ย